รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel นะครับผมนำบันทึกหมากของ AI มาฝากทุกท่านกันเช่นเคยนะครับหมากขาวเป็น AI ครับหมากฝั่งสีแดงเป็นผู้เล่น POK เพื่อเป็นการไม่เสียนะครับ ไปศึกษากลยุทธ์ในการบุกของ AI ใน กระดานนี้พร้อมกันครับ AI เลือกใช้เม็ดครับ เปิดกระดานขึ้นไป ผู้เล่นโอเค ใช้เบี้ยหน้าโคน ดูว่าจะใช้ ทรงไหนมาสู้กันครับ จะออกเป็นม้าเทียมหรือม้าขวาสำหรับ AI เดี๋ยวเรามาดูกัน จะเล่นม้าอะไรให้เราได้ดูกัน จังหวะนี้เลือก ใช้สามเบี้ยมาเลยครับ ทางด้านปีกซ้าย AI จัดการยังไง AI ไม่สนใจครับ เลือกปูเบี้ยคู่ขวาขึ้นไป โอ้โห ยั่วยุให้ทิ่มสูงซะด้วย AI นี่ไม่เบาจริงๆครับ ผู้เล่นเกี่ยวว่าจัดให้ครับอ่ะเครื่องเบี้ยสูงอัดเข้ามา เลือกใช้ม้าขวา เอาครับ ในกระดานนี้เราจะได้ศึกษากลยุทธ์ม้าขวาของ AI กัน ดูว่าจะร้ายกาจขนาดไหน เลือกปูเบี้ยคู่ปีกซ้าย อาจจะเตรียมตัวทำลายโครงสร้าง เบี้ยของ AI ชิงกินทำลายโครงสร้างก่อนเลยจังหวะนี้ อ่ะ ซัดครับ ผู้เล่นไปโอเคใช้เรือกิน เรียบๆขึ้นมา จังหวะนี้ AI เลือกใช้ม้า เดินมาตำแหน่งนี้ถามต่อม้าแดงของผู้เล่น POK ผู้เล่นเพียว่ายังไม่อยากต่อตอนนี้ครับผมเก็บม้าไว้ใช้งาน AI ฟังเสียงไหมเนี่ยแอบบอกอ่ะฟังก็ฟังครับผม อยากเก็บก็เก็บแต่จังหวะนี้ขอ เดินเบี้ยริมขึ้นมาโอ้โหแต้มนี้ทำไงดีเนี่ยผู้เล่น POK อ่ะไม่ไหวครับเก็บไว้ก็เดี๋ยวกลายเป็นเสี้ยนหนามในอนาคต จับคิวซะเลย AI เสียม้าแลกกลับได้ตำแหน่ง center เจอสามเบี้ย AI ยึดครองไปครับ เริ่มชุลมุนครับกลางกระดาน AI เสริมโคน จังหวะนี้อาจจะได้เบี้ยหงายในอนาคตสำหรับหมากสีแดง AI เปิดหน้าขุน จะบุกยังไงเดี๋ยวมาดูกัน จังหวะนี้ได้เบี้ยฟรี กินเฉยเลยนะ AI และก็ได้ไล่เรือ ย่อมานี่ ดูครับเนี่ยแต้มนี้เด็ดจริงๆจังหวะนี้แม่จะมากินสองเหรอ AI ใครจะไปยอมครับผม ไม่ยอมแลกจังหวะนี้ AI ขึ้นขุนแล้วเอาละขุนในเตรียมตัว เอาเรือมาใช้งานอย่างอิสระ จังหวะนี้ เดินโคนไป ดันเบี้ยสูงของ AI ไว้ก่อน AI โจมตีปีกซ้าย ใช้ม้ามาป้องกัน จังหวะนี้ครับ AI เห็นจุดอ่อนครับผมโจมตีเม็ด เอาไงดีสำหรับเม็ดแดงโอ้โหจังหวะนี้ครับแลกเลยครับ1แลก2เอาไหม AI บอกจัดให้ครับผม แลกก็แลก กิน โล่งเลยจังหวะนี้ แล้วก็ได้ทีบุกครับ ชกสวน โอ้โหโดนโคนฟาดจังหวะนี้จะเข็ดไหม จังหวะนี้เสริมขุนขึ้นมาป้องกันปีกซ้าย AI จับเรือ ตะปบเข้าไปลุก ใช้ขุนไล่ จังหวะนี้ต้องกลับครับอยู่ไม่ได้ขุนแรงจริงๆโดนแต้มนี้เข้าไปนี่แน่เอาไงดีเนี่ยผู้เล่น AI บอกรับมือได้สบายมากหายห่วงครับโอ้โหต้องบอกว่า หมากสีแดงใช้ตัวไม่ค่อยคุ้มเลยครับผมโคนกับเรือนั้นยังไม่ได้ออกศึกเลย จังหวะนี้เสริมโคนขึ้นมา AI เดี๋ยว ดันโคนขึ้นไป น่าจะมีปัญหาซะแล้วครับสำหรับตำแหน่งของขุนแดง ถ้าเราเป็น AI จะทำยังไงดีครับเดี๋ยวเรามาดูว่าจะคิดตรงกับ AI หรือเปล่า จังหวะนี้เสริมเรือครับ ผูกเบี้ยหงายไว้ก่อน แต่จังหวะนี้ AI มีช็อตบุกครับ ถ้าเราเป็น AI จะเลือกเดินตัวไหนแต้มไหนดีจังหวะนี้ ลองวิเคราะห์ว่าจะมีคนเห็นแต้มของ AI หรือเปล่าครับ จังหวะนี้ AI เลือกใช้โคนครับผม ตะบันขึ้นไป ลุกคาดจังหวะนี้ ขุนเลือกหลบมาตานี้โอ้โห แม่ หลบมาตานี้จะดีหรือเปล่าสำหรับขุนแดง และก็แน่นอนครับผมก็ไม่รอดครับ อะไรโดนจิตโดนใจให้มาตำแหน่งนี้ครับเนี่ยสำหรับขุนแดงด้านหลังติดโคน ด้านข้างติดเบี้ย ติดโคนติดเรือ ก็คงจะมอบตัวครับผมจังหวะนี้ ตะปบลุกโจรขุนแดงไปณตำแหน่งนี้อย่างสนุกอีกหนึ่งกระดานครับสำหรับโครงสร้างในการ เจาะของ AI นะครับถอดโครงสร้างของหมากสีแดงหวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์จากบันทึกหมากในครั้งนี้ไม่มากก็น้อยนะครับต้องขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม AI และขอขอบคุณผู้เล่นเพียงทุกท่านนะครับที่ประชันหมากรุกไทยให้พวกเราได้ศึกษากันนะครับเชื่อว่าบันทึกหมากของทั้งสองท่านจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ และกลับมาศึกษาแต้มบุกของ AI ได้อีกในกระดานหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ